But don't you worry.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ford by บังเบสนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้าที่รับชมช่อง Ford by บังเบสนะครับ มารับชมนี่เลยครับ กับเจ้า Everest Titanium เอ๊ะ ไม่ใช่ EVEREST WILTRAK ครับ4x4 10 AT คันนี้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ แคมเปญและสเปคที่มาจากโรงงานนะครับกับเจ้า Everest คันนี้นะครับยังไงรบกวนคุณลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Ford by บังเบสของผมด้วยนะครับเรียนแบบนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจ้งเกี่ยวกับแคมเปญด้วยนะครับว่าคันนี้ที่ผมจัดให้ลูกค้าเนี่ย ส่วนลดเด็ดเจ็บจุกขนาดไหนและท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วยยังไงฝากกดติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแจ้งเลยครับว่าแคมเปญส่วนลดและดอกเบี้ยพิเศษเป็นแบบไหนนะครับและเดี๋ยว part 2ผมจะพาเดินดูตัวรถรอบคันนะครับอย่างที่เรียนแจ้งครับว่าคันนี้คือสีพิเศษที่มาจากโรงงานนะครับเป็น Lux Yellow นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยนะครับท่านใดที่ต้องการEverest Wildtrak นะครับเรียนแบบนี้เลยว่าที่ Ford ไซดาบี้เจริญนครเรานะครับสามารถสั่งรถให้ได้เลยนะครับคุณลูกค้าใช้เวลาภายในเดือนครับสมมุติคุณลูกค้าซื้อนะครับสั่งภายในเดือนกุมภาก็จะได้ประมาณในเดือนกุมภานี้เลยนะครับและเป็นรถที่ผลิตใหม่ปี 2024 นะครับไม่ใช่รถค้างสต็อกนะครับเรียนแบบนี้ครับความพิเศษของเดือนนี้ก็คือทาง โปรโมชั่นของทางศูนย์บริการเราเนี่ยมีการแถมทองให้กับคุณลูกค้ามูลค่าน้ำหนัก 1 บาทด้วยนะครับทองตอนนี้ 30,000 กว่าบาทแล้วนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบเลยครับโปรพิเศษเฉพาะเดือนกุมภานี้เท่านั้นโอเคครับพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันครับว่าโปรโมชั่นพิเศษและสเปค ความสวยงามและสิ่งที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้ไปเป็นแบบไหนไปรับชมกัน โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนสเปคที่มาจากโรงงานนะครับสังเกตดีๆนะครับว่าคันนี้ค่อนข้างสีจะฉ่ำนะครับเบื้องต้นเลยนะครับคันนี้ผมมีการเคลือบ แก้วเข้าไปให้กับทางคุณลูกค้านะครับเคลือบแก้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ใน3โลกและเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็นตัวเคลือบแก้ว Hyper Coat Premium นะครับซึ่งเป็นเกรดเดียวกับตัวเคลือบแก้วที่เคลือบในพวกซุปเปอร์คาร์นะครับซึ่งมาตรฐานของตัวน้ำยาที่เคลือบแก้วเข้าไปในตัวคัน Everest Wildtrak คันนี้เนี่ยเป็นน้ำยาเกรด มาตรฐานของ USA นะครับผมตัวนี้ให้ความเงาฉ่ำมากครับพอดีอันนี้เรารีวิวในห้องส่งมอบนะครับเลยจะยังดูเหมือนจะไม่ค่อยฉ่ำแต่ถ้าออกแดดเนี่ยเรียนตามตรงครับว่าโอ้โหตาแตกครับคุณลูกค้ามาครับมาดูในส่วนของเบื้องต้นเลยนะครับในด้านหน้าที่ทางโรงงานให้มานะครับกับรุ่น Everest Wildtrak 4x4 10 AT คันนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยครับที่ให้มานะครับจะเป็นคำว่า Wildtrak ที่ฝากระโปรงนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Wildtrak เลยนะโอเคครับถัดลงมานะครับกระจังด้านหน้านะครับสีเทากาไฟพร้อมกับ กระจังตัว H นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยตัดมาด้วยสีบรอนซ์เทานะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้าและห่วงลากจูงที่มีมาให้จากโรงงานถึง 2 จุดนะครับผม อันนี้คือเอกลักษณ์เลยนะครับและในส่วนของตัวไฟหน้านะครับเหมือนเช่นเคยนะครับ เป็นตัว Performance LED นะครับหรือ Matrix LED แบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับบวกมาด้วยกับไฟ Daytime นะครับที่เป็นรูปแบบ C-Clamp ที่มาจากโรงงานนะครับและโคมของตัว Matrix LED เองเขาจะมีความฉลาดนะครับในการปรับมุมลำแสงให้ด้วยนะครับและไฟพิเศษดวงที่ 3 เป็นการเป็นแสงเป็นไฟที่ส่องสว่างในมุมอับด้านข้างนะครับเวลาคุณลูกค้าจะเลี้ยวเนี่ยไฟดวงนี้เขาจะติดขึ้นมาและส่องออกไปด้านข้างนะครับคุณลูกค้าจะเห็นในมุมด้านข้างก่อนนะครับก่อนที่จะทำการเลี้ยว แล้วตัวนี้ครับไฟตัดหมอกนะครับโปรเจคเตอร์นะครับเป็นการปรับแบบตามพวงมาลัยเลี้ยวด้วยนะครับผมและเซ็นเซอร์นะครับที่ให้มาถึง 6 จุดนะครับของตัวรุ่น Wildtrak เลยนะครับคุณลูกค้าในกระจังหน้าและกระจังท้ายนะครับ6จุดเท่ากันเลยนะครับคุณลูกค้าเรียนแบบนี้ครับสีนี้พิเศษมากครับคุณลูกค้าและสวยงามมากครับท่านใดที่สนใจเนี่ยผมเรียนแจ้งเลยครับอ้อลืมแจ้งครับมีเพิ่มส่วนต่างด้วยนะครับสำหรับสีพิเศษที่ 12,000 บาทครับโอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบๆกันต่อครับว่า Everest Wildtrak ให้อะไรมาบ้างนะครับและแตกต่างและมีความสวยงามอย่างไรไปครับเดี๋ยวไปรับชมกัน มาครับมาดูในส่วนของความเด่นด้านข้างเลยนะครับคุณลูกค้าจะเห็นว่าเป็นล้อ เล่นหรือเปล่าครับไม่ล้อเล่นนะครับอันนี้ล้อจริงๆนะ อันนี้เป็นล้อขอบ 20 นะครับที่มาจากโรงงานนะครับรัดมากับยางกู๊ดเยียร์นะครับผม อันนี้มาด้วยยางขนาด 255 นะครับ 55 R20 นะครับเป็นยางมาตรฐานนะครับที่ให้มาจากโรงงานพร้อมกับ ล้ออลลอยนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Everest Wildtrak เลยนะครับที่ให้มาเป็นล้อหน้าดำขีดด้วยเงินนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว Wildtrak เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นลายนี้นะครับผมอันนี้เป็นลายเฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะครับคุณลูกค้า โอเคครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยก็จะเป็นขนาดเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับบวกมากับเกียร์ e-shifter นะครับ10 speed ข้อดีของเกียร์ e-shifter ครับอย่างที่เรียนแจ้งเลยว่าจะมีช่วยระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติติดมาให้ด้วยนะครับ และความพิเศษของตัวนี้ก็คือ full option ครับเรื่องระบบเรดาร์ lane keeping นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go Lane Centering มีมาให้แบบจัดเต็มครับคุณลูกค้าและระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติที่ติดมากับเกียร์ที่เป็นรุ่น e-shifter นะครับ10 speed นะครับ มีมาให้หมดเลยในส่วนของด้านข้างเห็นไหมครับก็จะเป็นคำว่า bi turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะครับที่210แรงม้านะครับ500นิวตันเมตรและนี่ครับเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Wildtrak เลยจะมีคำว่า Wildtrak นะครับด้านข้างกระจกจะเป็นสี เทากาไฟนะครับตัดกับสีของตัวรถนะครับที่เป็นรุ่น Wildtrak นะครับพร้อมกับกล้องมองในมุมอับกล้อง 360 องศา และไฟส่องสว่างขณะเวลาเราขึ้นประตูนะครับและความพิเศษของรุ่น Wildtrak อีกอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นราวหลังคาเฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับที่เป็นราวหลังคาสูงขึ้นจากพื้น body และเป็นสีบรอนเทาตัดกับสีรถนะครับผมอันนี้คือเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยนะครับซึ่งรุ่นอื่นจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้านท้ายกันต่อ โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับสำหรับเจ้า Everest Wildtrak 4x4 คันนี้นะครับในเบื้องต้นนะครับจะเห็นว่ามีนะครับเป็น เขาเรียกอะไรนะครับตัวนี้คุณลูกค้ารู้ไหมครับสปอยเลอร์ใช่ไหมครับผมก็จะติดเรียกสกู๊ปอย่างเดียวเลย <laughs> เป็นสปอยเลอร์นะครับบางทีมันเคยชิน <laughs> เป็นสปอยเลอร์ที่มาจากโรงงานนะครับก็จะให้ความสปอร์ตนะครับและนี่ครับความพิเศษของรุ่น Everest Wildtrak นะครับ 4x4 จะเห็นว่าไฟท้ายนะครับที่มาจะเป็นแบบ Full LED นะครับเห็นว่าจะมีที่ตัวหลอดที่เป็น LED เนี่ยอยู่ที่ตัวฝาและตัวบอดี้รถด้วยนะครับซึ่งไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากต่างๆก็จะเป็นแบบ LED นะครับแบบ Full Scale เลยบวกมาให้กับตัวหนังสือคำว่า Everest นะครับในด้านท้ายนะครับผมและกล้อง เป็นกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ที่ติดตั้งมาให้นะครับพร้อมกับกล้อง 360 องศาที่มีมาให้รอบคันนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นตัวคำว่า Wildtrak นะครับและตัว 4x4 เป็นสีดำตัดกับสีเหลืองตัว Lux Yellow ของรถให้ความโดดเด่นสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ถัดลงมาอีกหน่อยนะครับในส่วนของสปอยสเกิร์ตล่างนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานทั้งหมด 6 จุดนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกที่เป็นไฟด้านหลังนะครับด้านล่างนะครับอีก 2 ตำแหน่งซ้ายขวานะครับผมและความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับของรุ่น Wildtrak 4x4 เองเนี่ยฝาท้ายเขาจะเป็นแบบ hands free นะครับเป็นการ kick off และ kick down ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้คุณลูกค้าดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับใช้งานง่ายถือของมา ใช้ขาเราได้เลยครับและความปลอดภัยที่ให้มาอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับฝาท้ายที่เป็นแบบ hands free ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่กันหนีบด้วยนะครับคุณลูกค้าสมมุติคุณลูกค้า เตะให้มันคลิกปิดลงมานะครับแต่คุณลูกค้ายังออกมาไม่พ้นรัศมีนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู แค่ทัชผมเบาๆนะครับคุณลูกค้าไม่ได้หนีบแรงนะครับอันนี้คือความปลอดภัยที่ทาง Ranger หรือ Everest เราให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับในรุ่นที่มีฝาท้ายแบบ hands free นะครับแล้วก็ตัวเบาะหลังแถว3นะครับคุณลูกค้าเป็นการปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ ให้ความสะดวกสบายเป็นอย่างมากนะครับอันนี้คุณลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยครับเป็นแบบไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะในการปรับนะครับชุดนี้เลยโอเคครับคุณลูกค้าสำหรับในด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับแต่ถ้าเราไม่ kick down มีปุ่มให้เรากดได้นะครับคุณลูกค้า กดปิดก็ได้ครับใช้ได้หลากหลายฟังก์ชันมากอยู่ที่คุณลูกค้าเลือกเลย แต่จริงๆครับสำหรับ Everest รุ่น Wildtrak คันนี้ โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในนะครับของเจ้า Everest Wildtrak 4x4 นะครับเบื้องต้นจะเห็นว่าสิ่งที่ผมทำการเพิ่มเติมเข้าไปในแคมเปญตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตัว Scuff Plate Performance อันนี้ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าไปเลยครับและความพิเศษของตัวรุ่น Everest นะครับที่เป็นตัว Wildtrak นะครับที่ให้มา หรือว่าเป็นตัวไทเทเนียมเองก็ตามเขาจะมีไฟ Ambient Light นะครับที่ติดขึ้นมาเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะมีไฟสีน้ำเงินติดมาให้นะครับสามารถปรับความเข้มและความอ่อนของแสงได้นะครับที่ตัวนี้เลยครับหน้าจอเห็นไหมครับเป็นหน้าจอSync 4A ขนาดใหญ่นะครับซึ่งข้อดีก็คือหน้าจอตัวนี้จะเชื่อมกับระบบ Ford Pass ของทางศูนย์บริการนะครับซึ่งจะเตือนคอยเตือนลูกค้าในการเข้าเช็คระยะต่างๆนะครับแล้วสามารถ sync กับ Google Map และ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยครับและนี่ครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับเห็นไหม Wireless Charge นะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับที่มีมาให้ และนี่ครับเกียร์ อะไรครับ e-shifter อย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับว่าตัวนี้จะมาในรุ่นเป็นเกียร์ e-shifter แบบ 10 speed นะครับข้อดีก็คือมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินะครับพร้อมกับ Drive Mode นะครับที่ให้มานะครับตัวนี้เห็นไหมครับ 2H 4H 4 Low มีหมดนะครับคุณลูกค้านี่ครับและโหมด การขับขี่นะครับนี่ปุ่ม parking นะครับถอยจอดปุ่มปิดตัว traction control มีหมดนะครับโหมดควบคุมนะครับในทางลาดเอียงมีหมดครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับว่าตัวรุ่น Wildtrak เองเนี่ยเขาจะเดินมาเป็นด้ายสีส้มนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางรุ่น Wildtrak เลยนะครับคุณลูกค้าเบาะหนังนะครับจะเป็นหนังดำคุมโทนมาด้วยหนังดำนะครับคุณลูกค้าทั้งหมดนะครับภายในห้องโดยสารบวกมากับคำว่า Wildtrak ที่ตัวเบาะนะครับและตัวเบาะเขาเองเนี่ยจะออกแนวสปอร์ตนะครับไม่ถึงกับ bucket seat นะครับคุณลูกค้าและเดินด้ายตัดมาด้วยสีส้มนะครับเห็นไหม เบาะคู่หน้าและคู่3แถว3นะครับจะเป็นการพับและปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคุณลูกค้า และตัวนี้ครับ พวงมาลัยเองก็ปุ่ม Cruise Control นะครับ Stop and Go ต่างๆอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับเปิดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสั่งงาน ด้วยเสียงมีหมดครับคุณลูกค้าอยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัสของคุณลูกค้าเลยนะครับและตัวนี้ครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ
ของอ่ะ
เห็นไหมครับคุณลูกค้า โอ้โห
มันไม่มีแดดแต่อายี
นี่ครับ โหมด ที่มีเฉพาะรุ่น 4x4 นะครับก็คืออย่างเมื่อกี้ที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับเป็นโหมด
เรียกว่าอะไร อาหยี
วัดลมยางนะครับที่ให้มาในรุ่น 4x4 นะครับสวยงามมากครับเห็นไหมครับไฟ Ambient Light ติดให้เห็นแล้ว เห็นไหมครับสวยจริงๆครับเดี๋ยวผมดูพาดูแถว2ต่อว่าให้อะไรมาบ้าง โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในแถว2นะครับสำหรับ ท่านใดที่ต้องการ ความง่ายในการขึ้นตัว รถนะครับผมขออนุญาตแนะนำเลยครับว่า มันจะมีบันไดรุ่นหนึ่งที่เป็นซัพพลายเออร์นะครับติดตั้งกับบันไดเดิมได้นะครับและมันเป็นบันไดไฟฟ้าก็คือเวลาคุณลูกค้าเปิดประตูเนี่ยบันไดเขาก็จะยืดออกมาทำให้สามารถขึ้นรถง่ายนะครับสำหรับครอบครัวท่านใดที่มีผู้สูงอายุนะครับและอยากใช้งานให้สะดวกสบายก็ขออนุญาตแนะนำเลยครับว่าบันไดอุปกรณ์เสริมตัวนี้เป็นตัวที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับและในส่วนที่2นะครับของเบาะแถวที่2นะครับค่อนข้าง มีการนั่งที่สบายนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ พร้อมกับเข็มขัดนิรภัยนะครับทั้ง3จุดเลยที่ให้มานะครับผมอันนี้คือความสะดวกสบายเลยครับที่ให้แต่แถว2ตัวนี้จะเป็นการปรับและพับแบบแมนนวลนะครับยังใช้มือนะ และนี่ครับในแถวที่2เองก็จะมีปรับแอร์แยกอิสระมาให้นะครับบวกกับช่อง USB นะครับและปลั๊กที่สามารถต่อใช้กับไฟบ้านได้แต่กำลังต้องไม่เกิน400 วัตต์เท่านั้นนะครับคุณลูกค้าอันนี้ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับตัว เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ดีนะครับว่ากำลังของเครื่องใช้ไฟฟ้าเองจะต้องไม่เกิน400 วัตต์นะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์เลยนะครับและตัวรุ่น Wildtrak เองนะครับก็จะมีสลูปมาให้นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ มีสลูปติดตั้งมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง test เปิดให้ดูเลยว่าสวยงามขนาดไหนนะครับคุณลูกค้าโอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมลองเปิดซันรูฟให้ดูนะครับว่าเขาใช้งานแบบไหน เห็นไหมครับ เปิดแล้วครับเปิดแล้ว เห็นไหมครับอันนี้คือซันรูฟที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับสามารถ เปิด ตัว ม่านแดดได้ถึงแถวที่2เลยนะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับเขาจะเปิดยาวไปได้ยันแถวที่2เลยนะครับ คุณลูกค้าที่นั่งแถว2จะสามารถมองเห็นที่เป็นตัว rooftop ด้านบนด้วยนะครับคุณลูกค้า อันนี้คือความพิเศษของรุ่นที่เป็นรุ่นไทเทเนียมขึ้นมาเลยนะครับยันกระทั่งตัวรุ่น Wildtrak เลยและกระจกนะครับก็สามารถเปิดได้นะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับ อันนี้คือความพิเศษเลยครับแต่กระจกเองเนี่ยจะสามารถเปิดได้แค่แถวที่1นะครับจะไม่สามารถเลื่อนไปถึงแถวที่2ได้นะครับจะสุดอยู่แค่แถวที่1นะครับเอาไว้รับบรรยากาศเวลาวิ่งออกต่างจังหวัดก็สามารถโผล่หัวขึ้นมารับลมได้นะครับอันนี้คือความพิเศษเลยสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับและรุ่นไทเทเนียมมีมาให้เลยจากโรงงานครับคุณลูกค้า โอเคครับผมเฟี้ยวๆเลยครับสำหรับรุ่น Wildtrak โอเคครับคุณลูกค้าเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวสเปคนะครับและสิ่งที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้ไปนะครับเห็นไหมครับว่าสีจะเงาฉ่ำมากนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับว่าคันนี้มีการเคลือบแก้วนะครับเป็นเคลือบแก้วตัวท็อปสุดนะครับ เรียนแบบนี้ครับว่าราคานี้เป็นราคาพิเศษนะครับผมสำหรับตัวเคลือบแก้วที่เป็นตัว Premium Hyper Coat นะครับเป็นเกรดเดียวกับที่ ใช้ในพวกซูเปอร์คาร์นะครับซึ่ง มีการรับประกันที่ 3 ปีด้วยนะครับคุณลูกค้าแล้วมีการเติมน้ำยาระยะเวลาหลังจากที่เราลงเคลือบแก้วไปแล้วครั้งแรกเนี่ยปีหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 6 เดือนหรือ 8 เดือนต่อครั้งนะครับหรือปีละครั้งก็ได้นะครับคุณลูกค้าสำหรับท่านที่ไม่ได้จอดรถตากแดดหนักๆนะครับก็ปีละครั้งก็โอเคเพียงพอเลยนะครับและอย่างที่เรียนแจ้งครับว่าคลิปสุดท้ายนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับตัวราคานะครับและโปรโมชั่นนะครับสำหรับ เอเวอเรสต์นะครับ Wildtrak คันนี้นะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาปกติราคาเดิมนะครับ Everest Wildtrak ไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับผู้ลูกค้าเป็นราคาเดิมตั้งแต่ปี 2023 นะครับสำหรับแคมเปญของคันนี้นะครับส่วนลดที่ ฟังดีๆนะครับคุณลูกค้า ส่วนลดที่ 45,000 บาทนะครับท่านใดสนใจรีบทักเลยครับในส่วนของคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับที่เพียงคุณลูกค้าดาว 25% นะครับผม รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยครับที่ 1.39 นะครับผม 48 งวดนะครับ4 ปีแค่นั้นเองครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจทักสอบถามผมได้เลยครับผมมีโปรแกรมพิเศษนะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านเลยครับที่ทักเข้ามาสอบถามผมนะครับกับช่อง Ford by บังเบสนะครับโอเคครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ผมได้พาเดินดูสเปคแล้วก็รีวิวราคาค่าตัวและแคมเปญที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้แล้วนะครับยังไงฝากคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็แคมเปญดีๆจากทางช่อง Ford by บังเบสของผมนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามมันครับคลิปหน้าว่าผมจะนำเสนอใน NextGenRanger หรือ Everest รุ่นไหนและแคมเปญพิเศษพิเศษดีๆแบบไหนให้กับทางคุณลูกค้าที่รับชมช่องของผมได้รับทราบรับชมกันสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, é que bem bom. Menina, fica à vontade, entre faça a festa.